สวัสดีค่ะ นี่คือเทยเฒ่าเล่าเรื่องผี และนี่คือ EP แรกกับช่วงเทยกล้าล่าท้าผี ที่นี่คือเกาะขามน้อย เกาะขามน้อยนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี ประวัติความเป็นมาของที่นี่ก็คือ เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่เนี่ยมีทหารอเมริกันมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ แล้วก็เป็นที่จอดเรือดำน้ำเพราะว่าตรงบริเวณเกาะสีชังเนี่ยเป็นอ่าวลึกทหารอเมริกันก็เลยเอาเรือดำน้ำมาจอดกัน แล้วเนื่องด้วยช่วงนั้นมีไข้ป่า รุนแรงมากทำให้ทหารอเมริกันตายเป็นจำนวนมาก แล้วพอทหารตายเนี่ยก็ไม่มีที่จะฝังหรือว่าที่จะเผา ก็เลยจึงเลือกเกาะขำน้อยนี้ไว้เป็นที่ฝังศพ ข้างๆกับเกาะขำน้อยนี้จะเป็นเกาะขำใหญ่ และซึ่งเกาะขำใหญ่เนี่ยก็จะมีเป็นชุมชนของคนอิสลามอยู่เยอะพอสมควร ก็เลยคนอิสลามก็เวลาเสียชีวิตก็จะนำมาฝังที่นี่เหมือนกัน ที่นี่ก็เลยมีแบบเรียกว่าโดยตรงเป็นที่ฝังศพโดยตรงเลย แต่นอกเหนือจากนั้นก็คือที่นี่จะมีคนมาฆ่าตัวตาย หรือว่ามีคดีฆาตกรรมก็จะนำศพมาทิ้งที่นี่ ก็ดังนั้นพูดง่ายๆว่าที่เนี่ยจึงเป็นศูนย์รวมของผู้เสียชีวิต ก็คือบริเวณเกาะเนี้ยทั้งเกาะเลยอะค่ะ จะเต็มไปด้วยหลุมฝังศพปนกันไปหมดไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหนก็ตาม แต่หลักๆที่เยอะจริงๆ ข้างในเลยก็จะเป็นสุสานของคนอิสลามนะคะ ก็วันนี้เรามากันช่วงนี้คือช่วง เวลาประมาณ บ่าย 3กว่าๆเรามาตอนนี้เพื่อจะอินเสิร์ตภาพหรือว่าถ่ายให้ทุกคนน่ะได้เห็นให้เพื่อนๆในเพจหรือว่าใน YouTube เนี่ยได้เห็นว่าตอนกลางวันน่ะเป็นประมาณนี้ แล้วกลางคืนจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งซึ่งอันนี้เราบอกตรงๆว่าคือบางคนชอบบอกว่าทำไมเวลามาต้องมาแบบแต่ตอนกลางคืน เราก็คิดว่ามันมีหลายคนนะคะที่อยากเห็นตอนกลางวัน แต่รู้สึกว่าแบบทำไมไม่มีใครถ่ายเลย เราบอกตรงๆว่าเราเนี่ยลงทุนมาเลย ถ่ายทั้งกลางวันอยู่จนถึงกลางคืน เพื่อที่อยากให้ทุกคนน่ะได้เห็นความเรียวว่าความเรียวจริงๆแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ วันนี้จะพาไปชมรอบๆเกาะให้ทั่วๆเลยหลายๆจุดนะคะ ว่าไปถ้ามีจริงขอให้เจอขอให้เห็นว่าไป
อือหือมาค่ะมาคุณหน่อย
ว่าไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปแบบเข้าไปดูเลยให้รู้ว่ามีอะไรไหมถ้าไม่มีก็คือจะบอกไม่มีนะคะไม่เฟกนะคือที่อยากจะถ่ายให้ดูก็คือว่ามันจะมีบางคนถ่ายบางรายการถ่ายเราไม่พลาดพิงว่าใครแต่แบบว่าเจอนั่นเจอนู่นเจอนี่เราไม่มีเครื่องมือไฮเทคอะไรเลยเราจะมาแบบมืดๆทึมๆเปิดไฟสักดวงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะมาดูเลยว่ามีจริงหรือเปล่าถ้ามีจริงจะบอกอ๋อจริงจ้ะหุยควันขึ้นมาสูงมาก
อืม
อ่ะเขารับรู้แล้วไงฮีรับรู้แล้วว่าเรามาฮีบอกอย่างนั้นเดี๋ยวให้เจอเลย
เอาเรา เอา บรรยากาศอะเหมือนจะตลกนะแต่ของจริงไหมคุณแม่
เอาจริงๆแล้วตอนกลางวันเฉยๆกลางวันรู้สึกว่าเฉยๆน้ำซัดหาดทรายธรรมดาแต่กลางคืนเอาจริงๆแล้วตอนเนี้ยกลัวนะเริ่มกลัวแต่ก็
อืม เออเงียบมันเงียบนะ
ไม่เท่าไหร่อ่ะก็เอาตรงๆหลุมฝังศพก็คือหลุมฝังศพ ถ้าตราบใดที่ไม่มีอะไรลุกขึ้นมาได้จากนั้นก็โอเค
เก่ง
ไม่กลัวด้วยอีดอกไม่ได้เก่งหรอกมันไม่ต้องถามว่าทำไมมาหลายคนแล้วจะเจอหรือเปล่านะคะเพราะเอาจริงๆแล้วบางที่ที่เราไปอ่ะไปน้อยก็ไม่เจอไปมากก็เจอก็มีเจอกลางวันก็เจอเจอกลางคืนก็เจออ่ะไปค่ะ
จะนำอ่ะแม่จะนำหรือเปล่า แม่เดินสิ
อ่ะเดินสิแต่ระวังหนาม
จำทางที่ฉันแหวกได้
จำได้ เธอต้องถ่ายเธอต้องมา
บรรยากาศ
เธอต้อง อุ้ย ตั้มบอกหลังศาลาเหมือนมีคนมอง
เอาลิงจุง
ไม่รู้ไหนส่องสิ หลังศาลาเหมือนมีคนมอง
สบตาหรือเปล่าพี่ตั้ม
ใครอะ ศาลาเมื่อกี้ไงตรงนั้นไง
เนี่ย
คือศาลพระภูมิหรือเปล่าตั้มบอกหน้าศาลจริงเหรอ ยังไม่เจอนะใครล่ะ เห็นป่ะ เอาศาลพระภูมิแป๊บนึง ใช้ศาล
นั่นไงสาร
อันนี้คือศาลพระภูมินะคะเห็นมาข้างหลัง เนี่ยคือตรงเนี้ยเอาบอกตรงๆเลยคือไม่ต้องแอบแอตรงเนี้ยเป็นที่ฝังศพแหละแต่เราไม่รู้ว่าศพอยู่ตรงไหนบ้างแล้วบางทีเราอาจจะเหยียบหลุมไปแล้วก็ได้นึกออกมา
สัมผัสได้นะแบบบางทีมันจริงๆมันเหมือนมีคนมองอะไรเงี้ยถ้ามองไปข้างหลังอะคือมืดนะ
เขาก็สงสัยแหละว่ามาทำอะไรกัน
เออเอาจริงๆไหมอะ ไม่น่าจะมีอะไรอะ
ลองตั้งกล้องแล้วเงียบไหมแล้วปิดไฟไหม
เอาจริงๆนะว่าจำทางไม่ได้นะ
กิ๊กบอกหลังศาลาเหมือนมีคนมองจริงๆไม่ตอนเลย ใครวะก็ตรงนั้นเป็นศาลน่ะ
ทางสาระอันไหน
หลังศาลาอันนั้นน่ะ ไหนคะถ้าใครจะมองออกมาหน่อยสิออกมาให้เห็นหน่อยไม่เอาแบบวับวับแวมแวมอ่ะ
เดินเข้าไปไม่ได้ไงมันเป็นกิ่งไม้แบบ
มันคาใจ อะไรนะ
ไม่หลงไม่หลงฉันจะได้
มานี่เดี๋ยวมาทางนี้ถูกแล้วมันมีทางเดินออกมา เมื่อกี้มีก้อนอิฐปะตอนมา
ไม่มี
อ่ะทำไมไปทางนี้
ไม่ใช่อันนี้ก็คือเดินเดินเข้าไปได้หมายถึงว่าอันนี้ก็เราก็เดินสำรวจก่อนไง
เอา ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังหรือไม่น่ากลัวนะแต่แบบ
ข้างในมันเข้าไปไม่ได้
ลองเดินเข้าไปสิ
ที่เป็น ที่ได้แค่เนี่ยที่เป็นแบบนี้จริงๆ
คือข้างหน้ามันไม่ได้ไงอีก๊อตคือถ้าเดินเข้าไปได้กูก็เดินเข้าไปแล้ว
อันนี้คือเฉยๆเลยเอาจริงๆนะ แล้วก็เดินไปไหนไม่ได้ก็คือเนี่ยฝังศพอยู่แค่ตรงนั้นออกไหนอะ ในความคิดส่วนตัวนะคะสำหรับที่เนี่ยเอาจริงๆเฉยมากกับประสบการณ์ที่ไปมาและผ่านมาเอาจริงๆที่เนี่ยเหรอ ในส่วนตัวนะ 2-3 เต็ม 10เหมือนไปเดินป่าเฉยๆอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคือเราเข้าใจว่าที่เนี่ยคือ เป็นกูโบเป็นที่ฝังศพนึกออกมามันก็คงไม่มีอะไรแต่ว่าเราไม่เข้าใจว่าคนที่เขาเจอเขาเห็นอ่ะเขาเจอแบบไหนเขาเห็นแบบไหนแล้วก็ที่สำคัญคือที่เนี่ยมีกฎว่าถ้ามาที่เนี่ยห้ามเอาอะไรติดไม้ติดมือกลับไปเพราะว่าคนเจอเยอะพอสมควรคนเจอเยอะมากแล้วเอาของกลับไปเราก็ไม่เอาอะไรกลับไปสิ่งที่เราอยากเอากลับไปจริงๆคือเอาตรงๆป่ะไม่เฟกนะก็มีแค่ขยะเพราะรู้สึกว่าขยะเยอะมากอยากเก็บขยะ รู้สึกว่า ถ้ามีโอกาสอะกลับมาเพราะว่าต้องพูดก่อนว่าผู้ใหญ่ที่เนี่ยแนะนำเราแล้วได้มีผู้ใหญ่ที่นี่แนะนำจุดที่เขาบอกเลยผู้ใหญ่บอกว่าน่ากลัวกว่าที่นี่แต่ว่าไม่เคยมีใครพูดถึง2จุดเดี๋ยวเราค่อยมาบอกวันหลังว่ามันเป็นอะไรละกันแต่2จุดนี้เขาบอกว่าน่ากลัวจริงๆเราเลยคิดว่าถ้าโอกาสที่เรากลับมาที่นี่เราจะชวนเพื่อนๆเกณฑ์เพื่อนๆที่รู้จักกันมาแล้วก็ช่วยกันเก็บขยะอันนี้ไม่ได้ทำเอาหน้านะบอกก่อนนะคะว่าโดยส่วนตัวแล้วว่าอย่างที่เราไปถ้ำนาคาเดินเหนื่อยมากแต่เพื่อนเราเป็นคนรักความสะอาดจริงๆเพื่อนเราเดินเก็บตั้งแต่จากปลายเขาขึ้นยอดเขายอดเขาลงมาปลายเขาเก็บเต็มถุงเลยดังนั้นก็คืออยากจะบอกว่าทำเนี่ยไม่ได้แอปไม่มีการเฟกนะทำเพราะอยากเก็บจริงๆเพราะรู้สึกว่ามันสกปรกเฉยๆไม่ได้มีอะไรหรอกไม่ได้ว่าจะเอาหน้าอยากจะดังอะไรคือรู้สึกแค่ว่าโอเคมันควรจะสะอาดกว่านี้ถ้ามีโอกาสกลับมาก็จะทำแล้วก็จะไปดูที่ที่ผู้ใหญ่เขาบอกว่าน่ากลัวมากแต่โดยส่วนตัวนะที่เนี่ยเอาจริงๆนะ2-3 เต็ม 10มันก็ไม่เข้าใจว่าคนที่เขาเจออะไรยังไงแล้วก็ออกตัวก่อนว่าอันเนี้ยคือความเชื่อแต่ละคนไม่ให้งมงายนะคะแล้วก็บางคนอาจจะบอกว่ากมากันเยอะเลยไม่เจออะไรอันเนี้ยเราบอกกันเลยว่าประสบการณ์ที่เราเคยเจอมาจริงๆอ่ะเยอะก็เจอน้อยก็เจอมาแล้วแต่เวลาและโอกาสและสถานที่แต่แค่ณตรงเนี้ยบอกก่อนเลยว่าที่มากันวันนี้ไม่เจอไม่มีอะไรไม่เห็นไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าของเพื่อนคนอื่นเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเจอหรือเปล่าเดี๋ยวไปรอดูในช่วงล่าเล่าหมอผีละกันเดี๋ยวจะมาแชร์ความรู้สึกของคนอื่นด้วยยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ละกันค่ะว่า ใครจะมาได้ที่นี่เปิดสาธารณะสอบถามเส้นทางแล้วมาได้เลยที่เกาะสีชังนี่แหละก็คือมาได้ปกติแต่มาแล้วอย่าทำลายธรรมชาติแค่นั้นเองใครอยากจะดูหลุมฝังศพอะไรที่อื่นก็มีนะไม่ต้องถ่อมาที่นี่ก็ได้แต่ว่าที่มาเนี่ยเราเลือกจะมาที่นี่เพราะเรารู้สึกว่าที่เนี่ยเขาพูดและการันตีว่าเฮียนติด1 ใน 5ของประเทศไทยเราก็เลยอยากรู้ไงเพราะว่าอย่างซ่องลางเราก็เคยไปมาแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าที่นี่จะเป็นยังไง1 ใน 5สรุปสำหรับเราอะเอาจริงๆก็คือถ้าด้านความน่ากลัวนะคะ fail เฉยๆมากผิดหวังเลยแหละเอาจริงๆสำหรับคนอื่นเนี่ยไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าสำหรับเทยเฒ่าเล่าเรื่องผีคือบอกเลยว่ามาที่นี่แล้วไม่เจอค่ะ confirm ว่าไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะเฉยมากค่ะจบ